สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารับเช่าพระนอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มูลค่าการเช่าหาบอกเลยว่าวันนี้ หลักหมื่น เจ้าของตีไว้ 40,000 นะครับแล้วมาดูกันว่าจะจบกันได้ที่เท่าไหร่ วันนี้นัดกันที่อยุธยานะครับ เป็นพื้นที่ของหลวงพ่อรวยเลยนะครับ แล้วไปดูกันนะครับ ติดตามกันดูว่าวันนี้จะได้รายการอะไรมานะครับ
มันผิด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มี
ครับนี่ก็เริ่มเข้าเขตอยุธยาแล้วนะครับผมเดินทางมาก็นี่มีป้ายวัดตะโกด้วยนะครับผมที่ อยุธยานะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของพระก็ส่งมาในไลน์อันนี้เป็นไลน์ของผมนะครับสำหรับท่านที่จะส่งพระมาแบ่งปันให้ก็ส่งมาในไลน์ได้เลย เบื้องต้นนะครับ เจ้าของพระส่งมาประมาณนี้รูปแรกนะครับ ส่งมาสอบถามราคาก่อนว่ารุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่ส่งรูปมาให้ดู นะครับ รู้แล้วว่าแท้นะครับ เห็นรูปแค่รูปเดียวก็รู้แล้วว่าแท้ก็ตีราคาไปนะครับ ประมาณผมตีไว้ 35,000 รวมทอง หรือว่า 38,000นี่แหละตามแชทนะ นี่แล้วเขาขอรูปเพิ่มเขาประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าขอ 40,000 ได้ไหม นะฮะ นี่ ก็ติดต่อตกลงกันนะครับ ถามว่า2 บาทใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชา
ครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นัดกันที่ปั๊มปตท.แห่งหนึ่งนะครับ แล้ว ตอนนี้มากำลังกดเงินให้เขาก่อนนะครับ โอเคครับ รบกวนขอดูนะครับ
ดูของเลยไหม
ใช่ครับ
จะลองดูแหละ
อันนี้คือเลี่ยมมาจากห้างทองลักษิริเลยป่ะครับ
อันนี้พี่ไปซื้อเลสป่ามาแล้วก็ไปเลี่ยมทองทีนึง
อ๋อ
ลงไปกันใหญ่
ดูว่าไง
รบกวนหน่อยนะครับ ได้มาก็คือ ได้มาตอนปี55เลยครับ ได้มาราคาวัดเหรอ
ไม่ได้ราคาวัดที่ซื้อต่อมาอีกทีนึง
อ๋อบวกมาอีกที
แล้วก็ทีนึงไม่ได้แล้วก็ไปเลี่ยมทองอีกต่างหาก
อันนี้ข้อตัดมาแล้วครับ
ตัด
แล้วข้อยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดิมไม่เป็นไร
ตอนที่เอามาเนี่ยเดี๋ยวก็ไป ตัดข้อ
ขอบคุณ มีอีกหลายเส้นไหมครับมีเก็บไว้เยอะไหม
มีรุ่นนี้มีเส้นเดียวแล้วก็เป็นรุ่นอื่น รุ่นอื่นก็เป็นใหม่หน่อย
อ๋อ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ครับสวยเลยแหละ
ไม่ใส่เลย <laughs> ซื้อมาเก็บ
สวยเลยแหละครับ
รับรองไม่พี่ไม่ได้ จะ มีรอยตำหนิอะไรเลยนะ ออกมาก็
จมูกโด่งนะ
ไม่ช้ำอ่ะไม่ช้ำอ่ะ
งานเลี่ยมก็สวยครับ
ยกสูงนะจมูกไม่แตะ
40,000 40,000ย่อนได้ไหมครับย่อน
ให้39เต็มที่อ่ะนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เก็บให้แล้วของอยู่ในนี้นะ
ขอรับดิ ลองนับดูครับตรงกันไหม39นะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยภาษาธิโกและท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ คลิปวิดีโอนี้พามาดู ก็คือเลทที่เพิ่งไปรับเช่ามานะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งเดินทางมาถึงแล้วก็ทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับ ยอดวันนี้ 40,000 ผมขอให้เขาลดให้ 1,000 บาท ก็เหลือแบงค์พันกลับบ้านมาใบหนึ่งจากเงินที่เบิกมาจ่ายค่าเลท 40,000 นะครับ วันนี้ที่ได้มาเป็นอันนี้ครับ เลทรวยพันล้านขนาด2บาทนะ แบบนี้นะ พันล้านขนาด2บาทนะครับเลทยอดนิยมของหลวงพ่อรวยวัตโกนะครับ แบบนี้ นะครับ รวยพันล้านขนาด2บาทนะครับ มาดูในหนังสือกันว่า ข้อมูลของรวยพันล้านนี่เป็นยังไงนะ อันนี้เป็นหนังสือชีวประวัติของหลวงพ่อรวยภาษาธิโก แล้วก็รวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ เล่มนี้จะดีมากออกในวาระของวัดก็คือเป็นเล่มที่เชื่อถือได้100,000,000%เลยผมว่า ก็คือ ออกโดยวัดตะโกผ่านพิธีการปลุกเสกด้วยนะครับ ผ่านพิธีการปลุกเสก แต่ว่าเล่มนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดจะสิ้นสุดที่ชนะจนปี 56 นะ นี่ครับพันล้าน รวยพันล้านนะครับรวยพันล้าน แบบนี้รวยพันล้านแบบนี้ ขนาด ลงยา2 บาทจะสร้าง600เส้น นะครับนี่ เหตุผลว่าทำไมถึงแพง สร้างน้อยและนิยมนะครับพันล้านขนาด2 บาทสร้างน้อยและก็นิยมมากๆเลยนะครับ สำหรับพันล้านนะ
อันนี้เป็นเลทที่รับเช่ามาวันนี้นะครับ เป็นเลทรวยพันล้านขนาด 2 บาทหน้าน้ำเงินนะครับ พร้อม งานเลี่ยมทองสวยๆมาเลยนะครับ ที่รับซื้อแพง มีเหตุผลนะครับที่รับซื้อแพงคือวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ย คือ ที่กล้าซื้อแพงเพราะว่า วันหนึ่งถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินเนี่ย วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินสดได้อย่างคล่องมากเหมือนการซื้อทองคำเลยนะครับ เหมือนการซื้อทองคำเก็บไว้ถึงเวลาอยากขายก็มีร้านทองคอยรับซื้อ แต่อย่างเงี้ยร้าน ทั่วไปอย่างเช่นผมก็รับเช่าคืนนะสำหรับท่านที่เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยไปบูชาจากผมนะครับ รับซื้อรับเช่าคืนนะครับ ให้ราคาที่โอเคด้วยนะ บางทีท่านเอาไปเก็บไว้ราคาขึ้นราคาขยับก็ให้กำไรท่านด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยที่กล้าเก็บกล้าซื้อในราคาแพงนะครับ นี่มาดูด้านหลัง ของรวยพันล้านนะครับผม
ก็ทำไมเส้นนี้ถึงมีราคาสูงถึง 40,000 จริงๆแล้วราคาอาจจะไปได้อีกหลายหมื่นนะครับตามเลขโค้ดแล้วก็ตามสภาพความสวยนะ เนี่ยตามสภาพความสวยและตามเลขโค้ดของ เลทรุ่นนั้นๆนะครับสมมุติอันเนี้ยจะสร้าง600เส้น ยกตัวอย่างที่แพงเลข1เลข2เลข3เลข4เลขหลักเดียวเลข2หลักทุกอย่างแพงแล้วก็เลขตองตอง1ตอง2ตอง3ตอง4ตอง5อันนี้ไม่มีตอง6เพราะสร้างแค่600เส้น แล้วก็อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะอาจจะพูดไม่หมดก็คือ พวก เลขสุดท้ายเลข600อย่างเงี้ยแพงแน่นอนเลขที่สุดยอดแพงอีกเลขหนึ่งก็คือเลข168นะครับเป็นเลขที่จีนนิยมแล้วก็คือจะมาว่ารวยทางเดียวอะไรเงี้ยฮกลกซิ่วอะไรเงี้ยผมก็ ศึกษามาประมาณนี้นะในเรื่องเลขโค้ดแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เน้นเลขโค้ดสักเท่าไหร่นักอย่างเงี้ยเลข ทั่วไปธรรมดาก็รับซื้อมา 40,000 เลย จะบอกว่า พระเนี่ย แพงตอนไหนที่สุดรู้ไหมครับ พระตอนที่แพงที่สุดก็คือตอนที่เราจะตัดสินใจซื้อตอนนั้นคิดหนักว่าจะซื้อดีไหมตอนนั้นแพงแน่นอนนะครับแพงแน่นอน อย่างเงี้ยผมคิดเจ้าของส่งมาประมาณ บ่ายๆหรือว่า จำไม่ได้11เอ้ยไม่ใช่11โมงเช้าหรอกเพราะผมคุยกับกันอยู่น่าจะประมาณบ่ายๆนะครับ เจ้าของถามราคาผมว่าเท่าไหร่ผมบอกว่า 3-4 หมื่นเนี่ย ได้แน่นอน 2-3 หมื่นหรือ 3-4 หมื่นนี่แหละได้แน่นอนนะครับ แล้ว ก็เงียบกันไปพักหนึ่งเหมือนเขาไป เอาตรงเหมือนก็พี่เขาก็อยากได้ราคาที่ดีที่สุดก็อาจจะ หายไปเพื่อไปเช็คราคาพักหนึ่งแล้วพอรู้ว่าที่ราคาที่ผมซื้อนี่มันคือราคาจริงนะราคากลาง นะครับก็เลย ได้
ซื้อขายกัน กลับมา ราคาพระแพงที่สุด ตอนที่เราก่อนเราจะซื้อพอตัดสินใจซื้อปุ๊บไม่แพงเลย เนี่ยอย่างเงี้ย 40,000 ซื้อมาปุ๊บ อาจจะนอนไม่หลับไป2วันผมเนี่ยอย่างตอนนั้นพูดคุยกันเลยคือเหรียญรวยพันล้านแบบเนี้ย เหรียญรวยพันล้านแบบเนี้ย ตอนนั้นอะ มีเงินอยู่ ไม่ถึง200,000ซื้อเหรียญเนี้ย 50,000 หนักนะมันคือ เกือบจะกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ เกือบจะ 30% ของเงินที่มีเก็บเลยนะ แต่ซื้อแล้วไม่เสียดายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ เก็บไว้มีแต่มูลค่าเพิ่มอย่างเนี้ยตอนนี้เป็นแสนนะครับตอนนี้เป็นแสนนะแบบนี้ มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเนี่ยอันนี้ได้มาตอน 25,000 นะ4 บาทเนี่ย ตอนนี้หลายหมื่นนะครับ 5-6-7 หมื่นได้ นะครับอันนี้เลี่ยมทองมา ก็คือ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ยเก็บไว้ก็คือที่ทำให้ ผมกล้าซื้อทั้งที่มัน แทบจะเป็นครึ่งหนึ่งของเงินเก็บผมเลยก็ได้ก็คือ เพราะว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอะ ต่อให้วันหนึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับ เราสามารถนำกลับมาเปลี่ยนเป็นเงินสดเผลอๆได้กำไรดอกเบี้ยดีกว่าฝากธนาคารด้วยซ้ำนะครับ ดอกเบี้ยดีกว่าฝากธนาคารด้วยซ้ำนะอย่างเงี้ยถ้าผมอาจจะขายไปไว้ผมอาจจะขายได้ 45,000 นะครับ แต่ก็เก็บไว้ผมชอบนะครับ อย่างเงี้ย ตอนนั้นมีตังค์อยู่ 200,000 ได้มั้ง ซื้อมา อันเนี้ยไม่ใช่ถูกๆนะ 50,000 กว่าบาทแถมทองแดงมาเหรียญหนึ่งตอนนั้น แล้วก็ออกทองแดงไปก็เท่ากับอันนี้ก็พอได้เก็บอยู่ประมาณ 50,000 ส่วนอันเนี้ยสีแดง เนี่ย ตอนนั้นซื้อมา 40,000 น่าจะใช่นะถ้าเจ้าของรู้อยู่ก็ ช่วยบอกราคาผมทีนะครับ เนี่ย ที่ชอบเพราะว่า วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ย ยิ่งเก็บไปอ่ะราคายิ่งมีมูลค่าเพิ่มนะไม่ใช่จะ มันไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับสมมติซื้อรถไปคันหนึ่ง ยิ่งใช้ไปสมรรถภาพยิ่ง รถเนี่ยยิ่งใช้ไปก็จะราคารถตามชื่อก็คือสมรรถภาพของรถยนต์เนี่ยคันหนึ่งเนี่ยสมมติซื้อมือสองมาสัก เท่าไหร่ดีอย่างดีๆเลยอะ 4-5 แสนครับ ใช้ไป3 ปี 5 ปีเชื่อเลยขายได้แสนกว่าบาท 200,000 นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ซื้อมา 50,000 ผ่านมาปีหนึ่งผมขายได้แสนหนึ่งนะ ก็ มันเป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งครับว่าการเก็บส่วนตัวผมเนี่ย ไม่มีทองใส่เลยไม่ได้เก็บทองคำเลย แต่ว่าที่เน้นก็คือวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ยครับเป็นอะไรที่มีคุณค่าน่าเก็บไว้อะครับน่าเก็บไว้มากๆเลย ก็คือ จะบอกว่าพระสำหรับคนที่คิดอยู่นะพระที่แพงอ่ะ แพงแค่ตอนเราตัดสินใจซื้อครับพอซื้อมาปุ๊บ ไม่แพงแล้วเพราะยังไงเขาก็อยู่กับเรานะครับท่านก็อยู่กับเราคุ้มครองเราอะนะ ก็คือ ผ่านไปผมบอกตรงนี่ได้มาปุ๊บนอนไม่หลับไป 2-3 วันนะ ตอนนั้นที่กล้าซื้อมานอนไม่หลับไป พักหนึ่งอ่ะแล้วก็ต้องเก็บติดตัวไว้ตลอดนั่นคือ 30% ของเงินเก็บเราเลยนะ30แทบจะ 30-40% นะครับที่เราจะเก็บไว้อะ เนี่ย จริงๆแล้ว การเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ย เก็บให้ถูกรุ่นเก็บให้ถูก หลัก นะครับดูแท้ให้อย่างแรกเลยต้องเก็บแท้ อย่างที่สองเก็บให้ถูกรุ่น อย่างอะไรนะ ไม่พูดถึง วัดเขาแต่ว่าพูดเป็นในให้คนที่กำลังหลงทางได้รู้ เลดอัปปาก้าของวัดวัดหนึ่ง ที่ไม่ใช่วัดหัวคุ้ง ไม่ใช่วัดเชิงเขาไม่ใช่วัดตะโกทำอัปปาก้าออกมา ตั้งแต่ปี58ละ ทุกวันนี้ยังไม่หมด บางเพจเอามาไลฟ์สดขายกัน เป็นพัน จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอเนี้ยอันเนี้ยที่ออกมาตั้งแต่ปี58เนี่ยแล้วยังไม่หมดอ่ะ คือ มันมีการสร้างใหม่เรื่อยๆเพราะอะไร เพราะผมรู้จัก เคยเห็นคนที่เอามาขายแล้วก็เขาก็มาบอกว่า จริงๆแล้ว ไม่ได้ผ่านวัดด้วยซ้ำบางทีอ่ะ ทำตลาดท่าพระจันทร์ของเก๊อะไรเงี้ยมีขายนะครับ มีขายแต่ว่า บางคนก็เอามา เสียบในระบบที่จะคิดว่าเป็นหลวงพ่อรวยอะครับเป็นเลสอัปปาก้าหนึ่งที่เป็น3เกจิ นะ ก็คือ ฝากไว้ว่าเก็บให้ถูกทางถูกรุ่นนะตอนนี้ แสดงความยินดีกับท่านที่ เช่าไตรมาส59ยาขาวของผมไปนะครับ รวมๆแล้วผมน่าจะปล่อยออกไปหลายร้อยเหรียญในราคา 1,750 1,850 1,950 2,500 ขึ้นมาตอนนี้ ไตรมาส59ยาขาว 3,000 กว่าบาท ทองแดงทองทิพย์ อัปปาก้า 2,000 ปลายๆถึง 3,000 เนื้อเงินก็ขึ้นเนื้อเงินสีแดงเห็นซื้อขายกันล่าสุด หมื่นกลางๆนะครับสีน้ำเงินไม่ต้องพูดถึงน่าจะ นำแดงอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันก่อนประมาณนี้นะครับมาพูดคุยกันก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับมีอะไรนะครับผมธีรภัทร เทศทองยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ การเช็คพระแท้เก๊ การสอบถามราคาก็ได้ส่งรูปมาปุ๊บ ถามว่ารุ่นนี้เท่าไหร่ครับหรือส่งมาขายก็ได้เปิดราคามาเลยถ้าจะขายบอกตรงนะครับ ถ้าจะขายผมเปิดราคามาเลย อย่างเนี้ยส่งมาปุ๊บ อยากได้ 40,000 โอเค ซื้อนี่คือง่ายๆนะครับ ถ้าใครดูในคลิปคือผมจ่ายตังค์ ภายใน ไม่กี่วินาทีนะครับ ก็ฝากไว้ว่า ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตากรุณาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ต้อง ขออภัยทุกๆท่านนะครับ ที่บางทีแชทไลน์แชท Facebook ผมอาจจะตอบไม่ทันจริงๆ แต่ว่าผมมีเวลาผมจะไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ให้ท่านรอแน่นอนนะครับ ไม่ให้ท่านรอนาน อยากตอบให้ท่านทุกคนเลย เพราะว่าทุกท่านก็ สอบถามมาปรึกษาเข้ามาเส้นนี้แท้ไหม มีงบ 7,000 8,000 ได้เรทรุ่นไหน งบหลักร้อยมีเหรียญรุ่นไหนแบ่งปันบ้าง ผมมีนะครับ ก็คือยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลย แล้วก็ขออภัยจริงๆที่บางทีผม ตอบแชทไม่ทันจริงๆนะครับ แต่ว่าพยายามตอบให้ครบทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จน สวัสดีครับ
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตา จัสสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ